เรื่องไอ้มดแดง ตำนานนักเลงแห่งฝั่งธนบุรี ในยุคที่แสงสีของกรุงเทพฝั่งพระนครเริ่มเจิดจ้า แต่ฝั่งธนบุรีกลับยังคงรักษากลิ่นอายของชุมชนเก่าแก่ริมคลอง ที่ซึ่งชีวิตผู้คนดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ทว่าภายใต้ความสงบนั้น กลับมีเงามืดของอิทธิพล และอำนาจมืดปกคลุมอยู่ทั่ว หนึ่งในตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาหลายทศวรรษ คือเรื่องราวของไอ้มดแดง หรือนามจริง มดคลองสาน ชายหนุ่มร่างเล็กผู้มีหัวใจยิ่งใหญ่กว่ากาย มดถือกำเนิดในย่านคลองสาน ชุมชนแออัดที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความแร้นแค้น เขาเป็นลูกชายคนโตของแม่ค้าขายผัก และพ่อที่รับจ้างทั่วไป ชีวิตในวัยเด็กของมดไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาเห็นความลำบากของพ่อแม่ เห็นเพื่อนบ้านถูกเอารัดเอาเปรียบจากพวกนักเลงหัวไม้ และเห็นความอยุติธรรมเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งเหล่านี้หล่อหลอมให้มดมีจิตใจที่แข็งแกร่ง และไม่ยอมก้มหัวให้กับความชั่วร้าย มดไม่ได้มีรูปร่างสูงใหญ่เหมือนนักเลงทั่วไป แต่เขามีความว่องไวเป็นเลิศ ราวกับมดตัวเล็กๆ ที่สามารถแทรกซึมไปได้ทุกที่ และมีดวงตาที่เฉียบคมราวกับเหยี่ยวที่เฝ้ามองเหยื่อ รอยแผลเป็นจางๆ เหนือคิ้วซ้ายของเขา คือเครื่องหมายที่ได้มาจากการปกป้องเพื่อนสนิทจากแก๊งเด็กเกเรเมื่อครั้งยังเยาว์วัย มดใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้แบบพื้นบ้าน ที่เรียนรู้มาจากลุงแก่ๆ ที่เคยเป็นอดีตนักมวยเก่าแก่ในชุมชน เขาเรียนรู้ที่จะใช้ทุกส่วนของร่างกายเป็นอาวุธ ทั้งหมัด เท้า เข่า ศอก รวมถึงการใช้ไหวพริบและสภาพแวดล้อมให้เป็นประโยชน์ ในยุคนั้นอำนาจมืดของเฮียตือ เจ้าพ่อผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในฝั่งธนแผ่ขยายไปทั่ว แก๊งของเฮียตือมีสมุนมากมายคอยรีดไถค่าคุ้มครองจากพ่อค้าแม่ค้ารายย่อย ผู้ประกอบการเล็กๆ และแม้กระทั่งชาวบ้านตาดำๆที่ทำมาหากินสุจริต ทุกตลาด ทุกท่าเรือ ทุกตรอกซอกซอย ล้วนมีเงาของเฮียตือปกคลุมอยู่ ผู้คนต่างหวาดกลัวและจำต้องยอมจำนนเพื่อความอยู่รอด แต่สำหรับมดแล้ว เขาไม่อาจทนเห็นความอยุติธรรมนี้ได้อีกต่อไป ปฐมบทการต่อสู้ของมดเริ่มต้นขึ้น เมื่อร้านขายขนมหวานของป้าเล็ก ที่มดนับถือเหมือนญาติผู้ใหญ่ ถูกพวกสมุนของเฮียตือเข้ามารีดไถและทำร้ายร่างกาย ป้าเล็กผู้ซึ่งเป็นคนใจดีและทำมาหากินสุจริต ต้องมาเผชิญกับความรุนแรงอย่างไร้เหตุผล มดเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาไม่รีรอที่จะเข้าไปช่วยเหลือ เฮ้ย พวกเอ็งจะทำอะไรป้าเขา มดตะโกนด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แม้ว่าตัวจะเล็กกว่าพวกนักเลงหลายเท่า พวกนักเลงหัวเราะเยาะ ไอ้เด็กกะโปโลอย่างแกจะมาทำอะไรวะ ไปไกลๆเลยไป มดไม่พร่ำทำเพลง เขาพุ่งเข้าใส่คนแรกที่เข้ามาหา ด้วยความว่องไวราวกับพายุหมุน มดหลบหมัดของนักเลงร่างใหญ่ได้อย่างง่ายดาย ก่อนจะสวนกลับด้วยศอกกลับเข้าที่ปลายคางของอีกฝ่ายอย่างจัง นักเลงคนนั้นทรุดฮวบลงไปกองกับพื้นในทันที เพื่อนร่วมแก๊งที่เหลือเห็นดังนั้นก็กรูกันเข้ามา มดถอยฉากไปด้านหลัง ใช้แผงขายขนมเป็นที่กำบัง เขาเคลื่อนไหวราวกับเงา หลบเลี่ยงการโจมตีอันรุนแรงของคู่ต่อสู้ และทุกครั้งที่เขาหาจังหวะได้ หมัดและศอกของเขาก็จะกระทบเข้าเป้าหมายอย่างแม่นยำและรุนแรง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว เสียงชกต่อย เสียงร้องโอดโอย และเสียงข้าวของแตกดังระงมไปทั่วบริเวณตลาด ไม่นานนัก นักเลงกลุ่มนั้นก็พากันแตกกระเจิง หนีกลับไปอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งไว้เพียงรอยเลือดและความหวาดกลัวที่ยังคงค้างอยู่ในสายตาของชาวบ้าน เหตุการณ์ในวันนั้นทำให้ชื่อของไอ้มดแดงกลายเป็นที่รู้จักในตลาดเก่า และเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมในฝั่งธนบุรี หลังจากเหตุการณ์ที่ตลาดเก่า ชื่อของไอ้มดแดงก็เริ่มแพร่สะพัดไปทั่วฝั่งธนบุรี ชาวบ้านที่เคยถูกรังแกเริ่มมีความหวัง พวกเขามองเห็นมดเป็นเหมือนแสงสว่างในยามที่ชีวิตมืดมิด มดไม่ได้ต้องการชื่อเสียงหรืออำนาจ แต่เขามุ่งมั่นที่จะสร้างความเป็นธรรมให้กับชุมชนที่เขารัก มดเริ่มรวบรวมพรรคพวกที่ใจถึงและมีอุดมการณ์เดียวกัน พวกเขาไม่ใช่แก๊งนักเลง แต่เป็นกลุ่มคนที่พร้อมจะยืนหยัดต่อสู้เพื่อความถูกต้อง ไอ้ดำตลาดพลู อดีตนักมวยเก่าแก่ผู้เลิกอาชีพเพราะไม่ต้องการข้องเกี่ยวกับเรื่องนอกกฎหมาย เจ๊หงบางขุนนนท์แม่ค้าปากร้ายใจดีที่เชี่ยวชาญเรื่องข่าวสารและเครือข่ายใต้ดิน และน้าชูวงเวียนใหญ่ อดีตตำรวจน้ำดีที่ผันตัวมาเปิดร้านกาแฟ แต่ยังคงมีเส้นสายและข้อมูลสำคัญ เหล่านี้คือบุคคลสำคัญที่เข้ามาเป็นกำลังเสริมให้มด กลุ่มของมดทำงานอย่างเป็นระบบ พวกเขาไม่เพียงแต่ใช้กำลัง แต่ยังใช้สมองและข้อมูลในการทำงาน พวกเขาคอยสอดส่องดูแลความปลอดภัยให้กับพ่อค้าแม่ค้ารายย่อย ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนที่ถูกข่มเหง และไกล่เกลี่ยข้อพิพาทต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชุมชน หากมีการรีดไถหรือการกระทำผิดกฎหมายเกิดขึ้น กลุ่มของมดจะเข้าจัดการทันที การต่อสู้ของมดไม่ใช่การชกต่อย แต่เป็นการทำลายโครงข่ายของเฮียตืออย่างค่อยเป็นค่อยไป ครั้งหนึ่ง มีโกดังเก็บสินค้าเถื่อนของเฮียตือที่ซ่อนอยู่ลับๆริมคลองภาษีเจริญ มดและพรรคพวกของเขาใช้ความคุ้นเคยกับเส้นทางน้ำและตรอกซอกซอย เข้าไปจัดการกับสมุนที่เฝ้าโกดังนั้นอย่างรวดเร็ว การต่อสู้ในครั้งนั้นดุเดือดกว่าที่ผ่านมา เพราะสมุนของเฮียตือมีอาวุธครบมือ มดต้องใช้ความคล่องแคล่วหลบกระสุนที่ยิงสวนมา เขาใช้ความมืดและสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยกองลังสินค้า พุ่งเข้าใส่คู่ต่อสู้ทีละคน หมัดของเขารุนแรงราวค้อนปอน ศอกของเขาเฉียบคมราวใบมีด เมื่อโดนเข้าจังๆ ก็มีอันต้องล้มลงไปกองกับพื้น เขาต่อสู้ด้วยสัญชาตญาณและความมุ่งมั่น ไม่นานนัก สมุนของเฮียตือก็ถูกจัดการจนหมดสิ้น โกดังนั้นถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ และถูกเจ้าหน้าที่เข้ายึดในที่สุด แน่นอนว่าการกระทำของมดไม่พ้นหูเฮียตือ เฮียตือโกรธแค้นมดมาก พยายามส่งสมุนฝีมือดีที่สุดมาจัดการมดหลายต่อต่อครั้ง การปะทะกันแต่ละครั้งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มดต้องเผชิญหน้ากับนักเลงที่มีประสบการณ์และมีจำนวนมากกว่า แต่ด้วยความที่มดไม่เคยประมาทและมีไหวพริบปฏิภาณอันเป็นเลิศ เขามักจะหาช่องทางในการเอาชนะได้เสมอ บางครั้งเขาก็ใช้กลยุทธ์หนีแล้วค่อยสู้ เพื่อให้คู่ต่อสู้ตามมาติดๆ ก่อนจะหันกลับไปโจมตีในจังหวะที่อีกฝ่ายไม่ทันตั้งตัว บางครั้งเขาก็ล่อให้ศัตรูมายังพื้นที่ที่เขาคุ้นเคย เช่น ตรอกแคบๆ หรือริมคลอง เพื่อใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ในการต่อสู้ ทุกครั้งที่มดปรากฏตัว การต่อสู้ก็จะดุเดือดถึงเลือดถึงเนื้อ แต่สุดท้ายแล้วมดก็จะยังคงยืนหยัดอยู่ได้เสมอ ข่าวลือเกี่ยวกับไอ้มดแดงผู้ไม่เคยแพ้ใคร และสามารถโค่นล้มสมุนของเฮียตือได้เรื่อยๆ ก็ยิ่งแพร่สะพัดไปทั่ว ทำให้เฮียตือต้องคิดหนักกับรับมือกับมดตัวเล็กๆ คนนี้ ความขัดแย้งระหว่างไอ้มดแดงและเฮียตือทวีความรุนแรงขึ้นจนถึงจุดเดือด เฮียตือประกาศกร้าวจะกำจัดมดให้สิ้นซาก เพื่อรักษาอำนาจและศักดิ์ศรีของตน เขาเรียกประชุมนักเลงชั้นนำจากทั่วฝั่งธนและจากต่างถิ่น เพื่อระดมกำลังพลทั้งหมดที่มีในการจัดการกับมดให้เด็ดขาดในค่ำคืนหนึ่งที่ฝนพรำ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นที่โรงเก็บเรือเก่าริมคลองบางกอกน้อย สถานที่ที่มดคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็ก และเป็นจุดที่เขาเคยฝึกฝนการต่อสู้ลับๆ สมุนของเฮียตือกว่า 100 คนพร้อมอาวุธครบมือ ล้อมโรงเก็บเรือไว้แน่นหนา มดรู้ดีว่านี่คือการต่อสู้ครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เขาก้าวเข้าไปเผชิญหน้ากับศัตรูจำนวนมหาศาลเพียงลำพัง โดยมีเพียงพรรคพวกของเขาคอยให้กำลังใจอยู่ห่างๆ เสียงฟ้าร้องคำรามกึกก้อง พร้อมกับเสียงฝนที่เทกระหน่ำลงมา การต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างดุเดือดทันทีที่มดก้าวเท้าเข้าไปในโรงเก็บเรือ สมุนของเฮียตือกรูกันเข้ามาราวกับคลื่น มดเคลื่อนไหวราวกับสายลม หลบเลี่ยงคมมีดและกระบองที่ฟาดฟันเข้ามารอบทิศทาง เขาสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีอันตรายได้หวุดหวิด ก่อนจะโต้กลับด้วยหมัดเท้าเข่าศอกอันรุนแรงและแม่นยำ ทุกครั้งที่มดออกหมัด จะมีร่างของสมุนเฮียตือล้มลงไปกองกับพื้น เขาใช้ความรู้เรื่องกายวิภาคในการโจมตีจุดสำคัญของร่างกาย ทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ง่าย มดไม่ได้สู้เพียงลำพัง เขาสามารถใช้สภาพแวดล้อมให้เป็นประโยชน์ได้อย่างน่าทึ่ง เขาใช้เชือกที่แขวนอยู่เป็นเครื่องโหนตัวหลบหลีกการโจมตี ใช้ซากเรือเก่าเป็นที่กำบัง และใช้แผ่นไม้ที่กองอยู่เป็นอาวุธลับในการสัดใส่คู่ต่อสู้ เขาล่อให้สมุนของเฮียตือเข้ามายังจุดที่คับแคบและเป็นทางตัน ก่อนจะจัดการพวกเขาอย่างรวดเร็ว การต่อสู้กินเวลานานหลายชั่วโมง เลือดและน้ำฝนปะปนกันบนพื้นโรงเก็บเรือ เสียงร้องโหยหวนและเสียงการต่อสู้ยังคงดังต่อเนื่องไม่ขาดสาย มดบาดเจ็บหลายแห่ง ร่างกายเขาเต็มไปด้วยรอยแผลและรอยฟกช้ำ แต่แววตาของเขายังคงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ ในที่สุดมดก็ฝ่าวงล้อมของสมุน100 คนเข้ามาเผชิญหน้ากับเฮียตือได้สำเร็จ เฮียตือผู้ซึ่งมั่นใจในกำลังคนของตนมากเกินไป ต้องเผชิญหน้ากับไอ้มดแดงด้วยความประหลาดใจ การต่อสู้ระหว่างมดกับเฮียตือเป็นไปอย่างดุเดือดและยืดเยื้อ เฮียตือเป็นคนร่างใหญ่และมีประสบการณ์การต่อสู้มามาก แต่ด้วยความที่มดคล่องแคล่วและมีไหวพริบเหนือกว่า เขาจึงสามารถหาช่องโหว่และจังหวะในการโจมตี เฮียตือเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ และในที่สุดมดก็สามารถใช้ท่าไม้ตายที่เขาคิดค้นขึ้นเอง นั่นคือการกระโดดตีเข่าลอยเข้าที่กลางอกของเฮียตืออย่างจัง จนเฮียตือล้มลงไปกองกับพื้น และไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีก
หลังจากโค่นล้มเฮียตือได้สำเร็จ มดก็ทรุดลงด้วยความเหนื่อยล้าและบาดแผลสาหัส พรรคพวกของเขารีบวิ่งเข้ามาประคอง แต่เขากลับยิ้มอย่างอ่อนแรง เรื่องราวหลังจากนั้นมีหลายกระแส บ้างก็ว่ามดเสียชีวิตจากบาดแผลที่ได้รับในคืนนั้น บ้างก็ว่าเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่เคยมีใครพบเห็นเขาอีกเลย บางคนเชื่อว่ามดเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในที่ห่างไกล เพื่อหลีกหนีจากโลกของความรุนแรงที่เขาเคยเผชิญ ไม่ว่าชะตากรรมของไอ้มดแดงจะเป็นเช่นไร สิ่งที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนในฝั่งธนบุรี คือเรื่องราวการเสียสละและความกล้าหาญของเขา เขาคือตำนานนักเลง ผู้ซึ่งใช้กำลังที่มีปกป้องคนอ่อนแอ เป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านอำนาจมืด และเป็นความหวังให้กับผู้คนที่ถูกกดขี่ ชื่อของไอ้มดแดงยังคงถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น เป็นบทเรียนให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่า ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน หากมีคนกล้าที่จะลุกขึ้นสู้เพื่อความถูกต้อง แสงสว่างก็จะยังคงส่องนำทางเสมอ และแม้จะเป็นเพียงมดตัวเล็กๆ ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้